เฮดังๆ แจกเงินเที่ยวคนละ 3,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอให้พิจารณาปลดล็อกท่องเที่ยวในประเทศ ดีเดย์วันที่ 1 มิถุนายนนี้ เริ่มจากเดินทางข้ามจังหวัดก่อนในระยะแรก จากนั้นจะเปิดให้เที่ยวในประเทศได้เต็มรูปแบบนะคะ ล่าสุดนายชัยรัตน์ ไตรรัตนจรัสพร ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวนะคะว่า ขณะนี้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เตรียมพร้อมรับมือ มาตรการผ่อนปรนระยะที่ 3 โควิด -19 ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 แต่ยังต้องดูว่าการผ่อนปรนดังกล่าวจะดำเนินการในลักษณะใด เนื่องจากขณะนี้ยังมีเรื่องพรกฉุกเฉินกำหนดถึงสิ้นเดือนมิถุนายน และต้องดูว่าผ่อนปรนให้เดินทางข้ามจังหวัดอย่างไร เพราะใน2เรื่องนี้เป็นอุปสรรคสำหรับในการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามขณะนี้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีการหารือกับผู้ประกอบการท่องเที่ยว เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ในกรณีที่รัฐบาลจะคลายล็อกดาวน์ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมาโดยตลอด ก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการเคยเสนอให้แจกคูปองท่องเที่ยวกับผู้สูงอายุ แต่แนวทางดังกล่าวอาจไม่เหมาะสมแล้ว เนื่องจากกลุ่มผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อโควิด -19 สูงกว่ากลุ่มอื่นๆ นายชัยรัตน์ยังกล่าวต่ออีกนะคะว่า ทั้งนี้รูปแบบนำมาทดแทนและทำได้ทันทีก็คือ แจกคูปองท่องเที่ยวคนละ 2-3,000 บาท ให้กับคนไทย 10 ล้านคน คิดเป็นเงินประมาณ 2-3 หมื่นล้านบาท ตรงนี้สามารถขอใช้เงินจากงบฟื้นฟู 4 แสนล้านบาท ในพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทได้ เบื้องต้นสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สนับสนุนแนวคิดแจกคูปองแล้ว เพียงพอให้กระทรวงท่องเที่ยวทำข้อเสนอเข้าไปเท่านั้น นายชัยรัตน์กล่าวว่า ก่อนหน้านี้รัฐบาลเคยดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจและท่องเที่ยวผ่านมาตรการชิมช็อปใช้ แจกเงินให้ประชาชนกว่า 10 ล้านคนไปเที่ยวซื้อของ ไปทานอาหาร ไปพักในโรงแรม แต่สัดส่วนของการใช้จ่ายส่วนใหญ่นำไปซื้อของ การนำไปพักโรงแรมน้อยมาก ดังนั้นหากนำเรื่องชิมช็อปใช้มาใช้อีก คงไม่เหมาะสมเท่ากับการแจกคูปอง ซึ่งตรงจุดประสงค์มากกว่า ซึ่งในการใช้จ่ายของคูปอง นอกจากนำไปใช้จ่ายที่พักแล้ว สทท.อยากให้สามารถนำไปใช้ในกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เช่น ร้านอาหาร บริษัททัวร์ ร้านขายของที่ระลึก นายชัยรัตน์ยังกล่าวอีกนะคะว่า ขณะนี้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว พร้อมจัดโปรโมชั่นกระตุ้นการท่องเที่ยว ล่าสุดมีโรงแรมระดับ 5 ดาว ลดราคาห้องพักเหลือคืนละ 1,000 บาท ส่วนผู้ประกอบการรายเล็ก เตรียมพร้อมจัดแคมเปญลดราคาห้องพัก แพ็กเกจนำเที่ยวลง ไม่ต่ำกว่า 50% เพื่อดึงดูดการท่องเที่ยว ซึ่งผู้ประกอบการไม่ได้คิดถึงกำไรแล้ว ขอแค่ให้มีเงินมาหล่อเลี้ยงธุรกิจ และจ่ายเงินเดือนพนักงานบางส่วนเท่านั้น โดยผู้ประกอบการพร้อมจะอัดแคมเปญทันทีหลังรัฐบาลประกาศคลายล็อกดาวน์เพื่อให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้ นอกจากนี้เอกชนเสนอให้ภาครัฐออกไปกระตุ้นท่องเที่ยวต่างประเทศ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะขณะนี้หลายๆประเทศยังหวังพึ่งพาการท่องเที่ยว ดังนั้นหากสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้น จะทำให้หลายประเทศแข่งขันทำแคมเปญดึงดูดภาคการท่องเที่ยวอย่างหนัก อยากเห็นคนไทยเที่ยวไทยมากขึ้น มีสัดส่วนรายได้ท่องเที่ยว 50% จากขณะนี้มีสัดส่วนเพียง 30% ของรายได้ท่องเที่ยว 3 ล้านล้านบาท หรือท่องเที่ยวของคนในประเทศมีมูลค่าเพียง 1 ล้านล้านบาท สถานการณ์โควิด -19 คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติ ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการในช่วงครึ่งปีหลังนี้ทำอย่างไรให้คนไทยเที่ยวในประเทศมากขึ้น นายชัยรัตน์กล่าวนะคะ และในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะเตรียมนำมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ เสนอต่อนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และนำไปหารือกับกระทรวงการคลัง โดยเริ่มต้นมาตรการในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้ หรือตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป มาตรการเตรียมไว้แล้ว เช่น รัฐเข้าไปช่วยจ่ายส่วนลดที่พักและโรงแรม 50% นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอช็อปช่วยชาติ ลดหย่อนภาษีจากการท่องเที่ยว ทั้งนี้คาดว่าไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนนี้ รูปแบบต่างๆจะชัดเจนและนำเสนอไปยังครม.หลังจากนั้นก็จะนำเข้าคณะกรรมการกลั่นกรอง สสช.เพื่อขอใช้เงินจากพรก. 1 ล้านล้านบาท ในส่วนของการฟื้นฟู 4 แสนล้านบาทนั้น เบื้องต้นกระทรวงการท่องเที่ยวก็ได้หารือกับสสช.กับวงเงิน 20,000 ล้านบาท มาช่วยท่องเที่ยว แต่ถ้าไม่เพียงพออาจจะขอเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ